สวัสดีครับผมยินดีด้วยครับกับใจชนะในวันนี้นะฮะถือว่าเป็นอีกไฟหนึ่งที่เพชรน้ำโขงมาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกวันลุมพินีต้องถามนิดนึงก่อนการชกในครั้งนี้เตรียมพร้อมนานขนาดไหนโอ้กันเกยมซ่อมั้งนี้มันสองเดือนสองเดือน,อนปลายประมาณสองเดือนได้นะเพราะว่าเฮ็น<ส>างไก่มาเรื่อยๆมันตร<ส>งนั้นสามเดือนเขาล้อมหรือเฮี้ยนหางไก่เขาจะโชว์กับ โอ oh, ตาแล้ Certain ่วกะพักอาทิตย์หนึ่งเริ่มเห็นทางกายมาเรื่อยๆอืก็ซ้อมที่ลาวตลอดโดยมาแล้วนะแล้วเรามาเก็บตัวที่เมืองไทยบ้างไหมฮะก็ได้มาลุ้มนวมได้มาลุ้นวมกับทางค่แยเฟตกซึ่งอ่าขออนุญาตว่าานำเนาะก็คือทอ่าเสียเสียเฟมเนาะกับเสียวันจงเพื่อนกับห้เฮาเข้าไปได้ลง้นวมน้ำมือนึงโดย ก็พอสมควรเหมือนกันนะแมนแได้ลงน้ำลงนอนน้ำหาคนเลยเอื่อดีหลายโดยครับผมอยู่ที่แฟรทิกซ้อมหนักมากไหมหนักหนักนะนะครับกับผู้ชกคนนี้กับลูกขวัญเนี่ยได้มีการดูเทปการชกของเขาไหมโดยแม่นอนนอยู่แล้วเฮาได้เบิ่งการศึกษาเบิ่งสไตล์ไอเบิ่นติ็นมวยคันเราเรื่องมวยหาญุฮาประสบการณ์กระดูยันบทถึงไอเฟิร์เล่ ตามเขาสังเกตเบิงบบ้งหล้กการศึกษาเบิ้งเน่นอายเป็นเป็นมวยเข่าเลยเน้เหนียวเน่นแข็งเลยโอก้ก็ก็ถือว่าตักใจเหมือนงาน,นในการเจอคนนี้ <c oughs> แล้วเวลาขึ้นมาเจอกันจริงๆนี่เป็นไงบ้างเหม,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 มือนเหมือนกับที่ในคลิปที่เราดูไหมครับตามเบิ้งบอ่อเพราะว่ามวยใส่มวยวันลุมพินีเขาใส่นวมน้อยอมันเป็นกดอ่าตัดีกาสามยกมันเป็นนวมน้อยมัน บ่าได้เลยว่าใครเทอไฟก็ล่นอ๋อใครล่นก็ล่นเหมือนงานว่างานนะฮะก็ประมาทไม่ได้อะเลยไม่รับประมาทนะฮะที่ประเทศลาวสวปรลาวเนี่ยแพทยน้ำโขงนี่ถือว่าได้มีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะเวลโนนมากเลยที่นั่นรึเปล่าฮะมีป้ายไฟด้วยนะกอใช่รู้สึกกดดันไหมมาชกที่นี่บ่บ่ทางทีมงานเพิ่งแตต้นครับดีก็คือแบบอยู่บ้านเขาเลย ฝืนในน้ำดีแต่ว่ามวนทางทีมงานมันวันพินีก็ได้สนิทเชื่อว่าก่อนที่เดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ยแฟนมวยชาวสปปลาวเนี่ยได้ได้บอกอะไรกับเพชรโขงบ้างโอ้หลายเลยอ,อย่างเช่นส่งส่วนใหญ่จะส่งมาทางออนไลน์ทางเพจจะส่งมาให้กำลังใจหลายขอบใจทุกคนอขอบใจท,ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ โอ้โห oh, แล้ววันนี้นี่สังเกตไหากองเชียร์เต็มเลยเนี่ยด้วยแหมน้อนะคนมาแต่ลาวเลยนะหลายสิบคนโยมาแต่ลาวนะครับนี่คุณ,ค,ณคุณผู้หญิงนีเน่เป็นพี่สาวของทางพี่น้ำขโขงที่บ้านนี้ครอบครัวนี่มีพี่น้องกี่คนฮะมีมีไน้เขาสองคนนี่สองคนไะนะฮะคุณพี่สาวเห็นน้องชายมาชกมวยนี่สนับสนุนแม้ทีแรกกะสนับสนุนตั้งแต่แรกเลย อยากให้น้องอยากอยากดูแลนอ้องต่าวันนี้เห็นพอดีว่าเพื่อนกำลังมวยสินะก็เลยว่าโอเคเขามาอยู่ในค่ายมวยเลยสั่งค่ายมวยตั้งใจและก็เฮ็ดนาทีของตัวเองโดยที่ว่าเขาได้ครูฝึกที่ดีมาพร้อมและทุกสิ่งทุกอย่างแบบมันคือแอดอัพได้ดีนะโดยก็เลยสนับสนุนเพื่อนเต็มที่เลยโดยนะครับที่สปปลาวเนี่ยคนดูที่นั่นเนี่ยแฟนมวยดูวันลุมงพีดีเยอะไหมโดยหลายหลายหลายเลยเหรอ แล้วเขาตั้งใจว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเพชรตั้งโผงจะต้องมาชกที่นี่แล้วก็มาจริงๆเพราะว่าเป้าหมายเขาก็คือเป็นเป้าหมายเลยนเป้าหมายทังนี้แล้วแต่ยังสิไปสูงนี่ก็นี่แ่้หวังไปสูงกว่านี้เซ็นสัญญาวันใหญ่ไหมโอ้หวงังขน,นาดน,นั้นเลยนะยโอ้เราไปชกที่วันลุมพินีนี่กี่ครั้งแล้วฮะสี่ครั้งสี่ครั้งแล้วผลงานเป็นไงบ้าง ขั้นที่หนึ่งกับชนะขั้นที่สองนแพ้ขั้นที่สามเป็นชนะขั้นที่สี่มากกว่าชนะโอ้โหแล้วครั้งนี้นี่ได้โบนัสด้วยโดยครั้งแรกเลยที่ได้โบนัสว่าโดยมนะั <Okay. S 1> ม่นโบเมนเราได้โบนัสขั้นที่สองแล้ว คือศกครั้งแรกก็ได้โบนัสอ๋อเบอร์เบิรนั่นเองจิน่าเชียนหนึงกันได้ครั้งแรกก็ได้บนครั้งแรกก็ได้โบนัสครั้งแรกก็ได้โบนัสจ่อครั้งที่สองแพ้หนิโบได้ครั้งที่สามชนะคะแนนโบได้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ซึ่งได้ได้โบนัสครั้งที่สองของเขาโอ้ได้เยอะนะเอาเงินไปเอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะเอาตอบแล้วไหม เ้ยกินให้เพาอวลาจำเปนเอาตังไปทำอะไรได้บุนัสมาองยองแยะมีแผนแผนจะทำอะไรมีเงนเททเอาไปเห็นอย่งนนัสที่ได้อ แม่นล้มกับเอื้อยเพิ่นที่จริงกว่าสิหายเอื้อยเพิ่นคืออันแต่ว่าเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาแล้วเพราะว่าเพราะว่าสิเอายวเทื่อยดไเนาะบ่ได้แต่โบได้ก็คือเขาเลยว่ายาแหละอย่าเบามันคือสิบ่ได้ย้อนมาเบาว่าสิให้เอื้อยนี่แหละก็เลยว่ายาแหละเอื้อเพิ่นเลยว่าอ่าส่วนส่วนไปอ่าเอาเงินก้อนนี้ไปซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนไปอุปถัมภ์ให้นักเรียนอยู่ทีเราโอ้ไม่ใช ตอนนี้ถ้ากับว่าเพชรน้ำโขงเนี่ยเป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวไทยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยแฟนมวยเฮ้ยเพชรน,น้ำโขงนี่ว่าอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มจำได้แล้วนะคุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยชาวไทยบ้างเพชรน,น้ำโขงก็อยากจะบอกก่อนอื่นก็ขอขอบใจทุกคนที่ส่งกำลังใจใเพชรน,น้ำโขงและซอยเชียร์เพชรน้ำโงขงว่าจะเห็นเพชรน้ำโขงยังไงมันส่งให้กำลังใจอย่านัานนนนนาตลอดขอบใจทั้งฟังไทยและฟังเราเลยขอบใจหลายๆ อครับครับผมถามนิดนึงับถามเกี่ยวกับเรื่องเกมการชกครับเอก่อนก่อนขึ้นชกเนี่ยเราเรามีความมั่นใจว่าจะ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 ปิดเกมหรือจะชนะน้องสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับอ่าร้อยเลยเขมีความมั่นใจร้อยอยู่แล้วเออเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับอ่าคพาเขาการฝึกซ้อมการแก้ขีมเขาและอ่ากับเขาคิดว่าเขาจะถนัดกว่ามวยใส่นวมน้อย เป็นตัวเราขนาดด้วยเขาจะได้เปรียบไอ้เราหน่อยนึงที่ว่าได้ใสน์น้มน้อยและโฉ <ừ> กสามหยกเิเหมือนเหมือนตัวเขาลูกหวันลูกหวันไม่น่าจะเคยมาเคยมาไม่เคยลูกหวันก็ไม่เคยมาต่อยในในแบบนี้ด้วยก็เลยอันนี้อาจจะเป็นความได้เปรียบที่เราทําให้เรามั่นใจแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาต่อยตาย,ยนอกไปปุ๊บเนี่ยเราเรารู้สึกไหมครับโล่งอกเลยดีใจที่แบบอ่าดีใจที่เห็นในคลิป ทัยชนะได้แรกอะเพราะว่าครั้งนี้คนลราของมาเบิงเขาหลายมาจากเรามาเชียร์อยู่นี่เลยเขาคิดว่าเขาต้องเห็ุให้ได้แทบอะไรไฟนี้ต้องสู้แล้วตัวแล้วตัวคุณด้เป็นไงคนระับตอนที่นาทีที่คู้ต่อสู้ลงไปนอนละกะตกใจตกใจแล้วก็ดีใจได้เมื่อที่ตัวเองนี่ต้องได้เป็นล่ามเนาะเขาก็ต้องได้แบบพยายาม professional remain professional ไว้ให้ได้นะซึ่ง โกลคกอ,อาการโมยูเกิดไปตอนขึ้นไปก็สิให้ก่อนขึ้นไปหันจนสิให้แล้วก็หันใจเข้าหันใจออกคือดีใจแหง้งนะโดยแต่ก็คือว่าอไอ้เขาเป็นลามนะเขาสีแสดงออกมาหลายเกินไปกับบได้นะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นคอร์เนอร์แมนน้ำนี่น่าน่าจะนั่งให้อยู่แล้หน่าจะบริขึ้นในทีน้ำน่าจะนั่งให้ภูมิใจ นี่ก็แสดงว่าการรับบทบาทสองหน้าที่นี่อาจจะกัญยาณเลน้อยๆนึงหน่อยครับขอบคุณมากครับอ<า>ขอบคุณมากครับเดี๋ยวบีสภาพ